โอเคนะคะ ก็สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง เนาะภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เราก็จะมาทบทวนเรียนเรื่อง present continuous tense ใช่ไหมคะ หรือแบบอเมริกาเรียกว่า present progressive tense นะคะ ก็จะเป็น tense ที่บอกเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นหรือ ing นั่นเองนะคะ แต่มันจะเป็น ing ที่แบบว่าต้องตามด้วย verb to be ด้วย be ing นะ หนูจำว่า being นะ เดี๋ยวครูก็จะมี PowerPoint นะคะให้ดูเนาะนะคะ ก็คือเป็นเรื่องนี้นี่เองนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาดูกันนะคะ อ่า อ่า นะคะ นักเรียนเห็นไหมนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดเต็มเนาะนะคะ present con เห็นไหมขึ้นเต็มจออ๋อค่อนข้างค้างนะคะ อันนี้ลองอัดดูนะนักเรียน อ่ะ โอเค มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนะคะ present continuous tense หรือ present present progressive tense นั่นเองนะคะ โครงสร้างมันก็คือ subject หรือประธานบวกอะไร verb to be ก็คือมี is am are บวก verb ช่องหนึ่งเติม ing ใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้มาดูกันก่อนอื่นหนูต้องรู้จัก verb to be ก่อน มีทั้งหมด สาม ตัวใช่ไหมคะสามตัวคืออะไรบ้าง เห็นไหมคะนักเรียน ก็คืออะไรคะ ก็คือ ก็คืออะไรบ้าง เดี๋ยวขอขอเลือกปากกาก่อน ก็คือเนี่ยอะไรคะ I ใช่ปะ I I ใช้กับ am you นะ you we they นะคะ แปลว่าพวกเขาใช่ไหมทีนี้พวกเขาคือยังไง ถ้ามีคำว่า and เนี่ย แปลว่าและแสดงว่าหลายคนใช่ไหมคะ แล้วก็หรือมีการเติม s ก็คือ boys เนี่ย คือเด็กผู้ชายหลาย ๆ คนนั่นเองนะคะ หรือที่มันเป็นรูปพหูพจน์เลย children เนี่ยนะคะ ก็คือหลาย ๆ คนจะใช้แทน pronoun ด้วยคำว่า they นั่นเองใช่ไหมคะ หรือ he อ่ะต่อไปที่ครูเคยสอนใช่ไหมคะ he she it จำไว้มันเติม s เสมอ แต่ในที่เนี้ยมันก็คือหนึ่งคนนั่นเองใช่ไหมคะหนึ่งสิ่งก็ใช้ is นั่นเอง is หนูจำไว้ว่า he she it เติม s ใช่ไหมคะ หรือชื่อคนคนเดียว เช่นปีเตอร์เป็นเขาผู้ชายใช่ไหมคะ ก็ใช้แทนด้วยคำว่า he และเจนนี่หล่อนผู้หญิงใช้แทนด้วยคำว่า she นั่นเองนะคะ หรือสัตว์สิ่งของใช่ไหมที่ครูบอกหนึ่งสิ่งใช้แทนด้วยคำว่า it ที่แปลว่ามันใช่ไหมคะ เช่น a cat ใช่ไหมคะ the the เนี่ยนะคะ ถ้ามันไม่เติม s เนี่ยก็ก็คือว่ามันหนึ่งหนึ่งสิ่งนั่นเองนะคะ หรือ an นั่นเอง อันเนี้ยคือ verb to be หนูต้องรู้ก่อนมีกี่ตัวนะ มี สาม ตัวคือ is am are จำไว้ว่า I ใช้กับ am he she it เติม s ก็คือ is นั่นเองหนึ่งสิ่งนะคะอ่ะต่อไปเนาะมาดูกันจริงๆอันนี้สอนแล้วตั้งแต่เทอมตั้งแต่แบบสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะอ่ะมาดูกันนะสไลด์ต่อไป มายังเอ่ยเอาไม่ไปอ่ะครูขอปิดก่อน โอเค ต่อไปต่อไปอ่ะไม่ไปนักเรียนนะคะ อ่า stop sharing อ่ะ ต่อไปนะคะ PowerPoint อ่ามาแล้วมาแล้ว โอ้คุณครูต้องลบใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้ clear โอเค clear clear all drawing โอเค นะคะอ่ะมาดูกัน ทีเนี้ยเราก็ต้องรู้อะไร รู้หลักการแบบ หลักการหลักการหลักการเติม เติมอะไร ing ใช่ปะสอนแล้วนะคะ อันแรกเลยเราเติมได้เลย เช่นคำว่า drink เนี่ย เห็นไหมลงท้ายด้วย k เติมได้เลย อันนี้ไม่ต้องสนใจไม่ต้อง serious นะคะ แต่ที่เราต้องสนใจคือคำสั้นนะคำสั้น สระหนึ่งพยัญชนะหนึ่งตัวสะกดหนึ่ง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 เราต้องเพิ่มเข้าไป เพิ่มตัวสะกดเข้าไป เช่นคำว่า sit เห็นไหมหนึ่งหนึ่งหนึ่งเราเพิ่มอะไรเข้าไปคะ ตัว t เข้าไปนะ ก็เป็น sitting นั่นเอง ทีเนี้ยหนูจำได้ไหมว่าสระมีกี่ตัว มีทั้งหมด สามตัว เอ้ย มีทั้งหมดห้าตัวใช่ไหมคะ คือ A E I O U นะคะ ทีนี้อันนี้จะเป็นข้อสงสัยที่นักเรียนหลาย ๆ คนชอบถามใช่ไหมคะคำว่า eat ที่แปลว่ากินนั่นเองนะคะ ทีนี้ครูมันต้องเบิ้ลไหมไม่ต้องเนาะ เพราะว่ามีสระสองตัวคือ e กับ a เราก็เติมเข้าไปเลย ing ใช่ไหมคะ และอีกกฎหนึ่งคือถ้าลงท้ายด้วย e ให้ทำยังไงนักเรียน ตัด e ออกค่ะ ตัดออกไปเห็นไหม e ไหมเอาออกไปเลย เอาออกไปเลย เติมอะไรเข้าไป ing เข้าไป กลายเป็น making นะคะ แบบเนี้ยนะคะ เนี่ยคือกฎการเติม s จริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่านักเรียนมีสมุดเนาะ ก็คือว่าให้ให้เขียนย่อลงสมุดนะคะ อืม แต่ว่าเราจะมากฎเนี้ยเพราะว่าเราจะทำอีกแบบหนึ่งทำเป็นแบบ เอ่อ แบบฝึกหัดลงใน Google Form ที่ครูทำไว้ให้นะท้ายคาบนะคะ จริงๆเราจะไม่สอนนานเนาะจะเอาแบบเนื้อเนื้อเลยนะคะ นักเรียน อ่ะทีนี้ขอเคลียร์จริงๆ อันนี้ก็ทบทวนจริงๆ หลายๆ คนก็ทำได้แล้วแบบฝึกหัดในห้องนะคะอ้าวต่อไปต่อไปนะ ไปยังปิดก่อนนะ ไม่นานเราทำได้ก็จะทำแบบฝึกหัดนะคะ มายังไปไม่ไปแอมาแล้วแบบฝึกหัดของเรามาแล้วจ้ะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้แบบฝึกหัด อันนี้ให้ทำเป็น affirmative sentence นะคะ ก็คือว่าประโยคบอกเล่านั่นเองว่าจะทำยังไงใช่ไหมคะอ่ะทำยังไงทำยังไงอะครูนะคะอ่ะทีนี้ไม่ได้ serious เลยนักเรียนดูนะคะ ดูดูก่อนว่า เราดูประธานก่อนที่ครูบอกว่า เราต้องเติม ing ใช่ไหมคะ จริง ๆ แล้วครูก็สอนแล้ว ถ้าลงท้ายด้วย e ทำยังไงนะ เราเราดู verb ก่อน verb ในนี้ก็จะมี write ใช่ไหมคะนักเรียน write ลงท้ายด้วย e ตัด e ออกค่ะ ครูไม่เข้มเลยเนาะเอาสีแดงดีกว่านะคะอ่ะตัด e ออก อันนี้อ่ะต่อไปลงท้ายด้วย e ตัด e ออก อันนี้ ตัด e ออกอ่าอันนี้ อันนี้สระสองตัว อันนี้คำสั้นจำไว้นะ อันนี้ไม่ได้อยู่กฎอะไรใช่ไหมคะ ตรงนี้อะไรเอ่ย cook โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะลองมามาพิมพ์พร้อมกันนะนะคะมาดูกันทีนี้อันแรกเราพิมพ์ ing ก่อนเลย ครูบอกว่าอ่ะ write ก็พิมพ์ยังไง เป็นตัด e ออกใช่ไหมคะ เป็น writing ใช่ไหมคะ โอเค writing นะ oh my god stop share เอาหายไปแล้วเห็นหน้าครูแทนอ่ะ sorry เอาใหม่ เอาใหม่เมื่อกี้ เมื่อกี้ แชร์ต่อ เอาหายไปไหนละ writing นะ พิมพ์ก่อน ก็กลายเป็นยังไงนะ เป็น writing ใช่ไหมคะ เออ writing ครูแบบสีแบบไม่ได้เอาใหม่ text writing text สีอะไร text สีนี้ได้ปะเออ มองไม่เห็นเลยค่ะครู โอเค writing นะคะ อ่ะ มาดูกัน writing เราเราเติมก่อนเลย ถ้าเรารู้ เราเอาคำแบบว่าในวงเล็บไปเติมก่อนเลยเนาะนะคะ อ่ะ อันนี้ล่ะ อ่ะ ตรงนี้คำว่าอะไรอ่ะ sit ใช่ไหมคะ อันนี้คือคำสั้น sit ทำยังไง เพิ่มตัว t เข้าไปแล้วเติม ing ใช่ไหมคะ เป็น sitting ใช่ไหมคะ อ่ะ ตรงนี้ล่ะ อะไรเนี่ยคำว่าอะไร eat ใช่ไหมคะ อันเนี้ยมันเหมือนคำสั้นแต่มัน eat มันคือสระสองตัว ไม่เบิ้ล t เราเติม ing เข้าไปเลยเป็น eating ใช่ไหมคะ ทีเนี้ย อันนี้ล่ะคะ อันนี้ watch ที่แปลว่าดูใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้เข้ากฎอะไร ไม่ได้เข้ากฎ e ไม่ได้เข้ากฎคำสั้นหนูก็เติม ing เข้าไปเลยนะคะ ส่วนอันเนี้ยลงท้ายด้วย e ใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็น make ตัด e ออกจริงมันตัว e ใช่ปะแต่เราไม่เอา เราเอา e ออกตัดเป็น ing making นะทำใช่ไหมคะอ้าวต่อไปอันนี้ read แปลว่า แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอ่านใช่ไหมคะ เติมเข้าไป ing เนาะ เติมก่อนตอนแรกหนูเติมก่อนนะ ต่อไปเนี่ย dance ที่แปลว่าเต้นใช่ไหมคะ dance ลงท้ายด้วย e ครูบอกว่า ถ้าลงท้ายด้วย e เนี่ย เอาไหมไม่เอา ลบ e ออก เติม ing เข้าไปเป็น dancing ใช่ไหมคะอืมต่อไปและตรงนี้ตรงนี้อะไรเนี่ยครูมองไม่เห็น cook จำได้ cook แปลว่าปรุงอาหารใช่ไหมคะ ไม่ได้เข้ากฎอะไรเลย ไม่ได้เข้ากฎ e ไม่ได้เข้ากฎคำสั้นหนึ่งหนึ่งหนึ่งเราเติม ing เข้าไป cooking แต่ว่า อ้าว อย่างนี้เสร็จเลยไหมคะเนี่ย ing แต่หนูอย่าลืมว่าอะไรอะไรสูตรของมันคืออะไรคะ สูตรของเรื่องนี้คือ subject บวกอะไร verb to be มีอะไรบ้าง verb to be is am are ใช่ไหมคะ แล้วตามด้วยอะไรคะ verb ช่องที่หนึ่งเติม ing ใช่ไหมคะ นี่แหละ นี่แหละ เสร็จยัง ยังนะ ครูขอเพิ่มสีนะสีอะไร สีแดงนะนะคะมันก็ยังไม่เสร็จ นี่ไงโครงสร้างของเรา ลืมอะไร verb to be อ้าว verb to be ยังไงคะ have อ่านมาดูตั้งแต่แรกเลย ที่ครูบอก he she it verb to be ใช้กับอะไร is am หรือ are he she it จำไว้จำไว้ว่าเติม s ใช่ไหมคะ ก็ใช้เป็นอะไรคะ is ใช่ไหมคะ ได้แล้ว is เนาะต่อไป อันเนี้ย it he she it ครูบอกว่าเติม s ก็เป็น s is ใช่ไหมคะ อันนี้อะไรอ่ะ you แปลว่าเธอใช่ไหมคะ you I you we they he she it you ใช้กับอะไร you you I ใช้กับ am he she it ใช้กับ s ดัง is ดังนั้นใช้อะไร you ใช้กับ are ใช่ไหมคะจำได้ไหมตารางใช่ไหมคะอ่าส่วนอันนี้ อันนี้มีข้อสังเกตคือมันกี่คนคะสองคนมีคำว่า and มีคำว่า and มันสองคนใช้อะไรคะ ใช้ are ใช่ไหมคะส่วนอันนี้ข้อสังเกตคือเติมเติม s ใช่ไหมคะนักเรียนดูดูเติม s ใช่ไหมคะเราก็ใช้อะไรคะ ใช้ are ใช่ไหมคะอ่ะต่อไปเฮ้ยอันนี้อันนี้ข้อสังเกตคืออะไรอ่ะ ประธาน subject ดูมันมีคำว่า a a หมายความว่าหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็เราก็เติมอะไร is เข้าไปใช่ไหมคะอ่ะอันนี้ they แปลว่าพวกเขาแสดงว่าหลายคนใช้อะไร are ใช่ไหมคะส่วนนี้ Harry เป็นชื่อคนคนเดียว จริงๆแล้ว Harry เนี่ยสามารถแทนแทน subject ได้ด้วยคำว่าอะไรคะ he ใช่ปะ he ใช่ปะชื่อเขาผู้ชายใช่ปะ he ดังนั้น ใช้อะไรคะ ใช้อะไรเอ่มไหนครูพิมพ์ตรงไหนอ่าโอเค ก็ใช้อะไรคะ is เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว เข้าโครงสร้างอย่าง เข้าโครงสร้างอย่างนักเรียนดู นักเรียนดู เข้าอย่าง verb to be ไหมเออ ing ไหมใช่ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เสร็จแล้ว ก็คือ present con ใช่ไหมคะ บอกว่ากำลังกระทำอ่ะไหนลองมาแปลกัน อันแรกเลยอะไรคะ she is อะไรคะ writing เออ หล่อนกำลังอะไร writing กำลังเขียนอยู่ใช่ไหมคะ อ่ะบังหรือเปล่า อันเนี้ย it is cooking มันกำลังทำอะไรคะทำอาหารอยู่ ต่อไปอ่านไหนลองอ่านซิจะอ่านออกไหมคะ you are dancing นะคะ แปลว่าอะไรคะ คุณกำลังเต้นและ number four Victor and Lisa are reading Victor และ Lisa กำลังอะไรคะ อ่านนะคะ และ the girls นะคะ เด็กผู้หญิงหลายๆคนเนี่ย are making กำลังอะไรคะทำอยู่ทำอะไรไม่รู้แหละครูไม่ได้เขียนเพิ่มมันเดี๋ยวแค่สั้นๆ เนาะก็ a cat ใช่ไหมคะ is watching แมวอ่ะกี่ตัวคะ a cat แมวตัวเดียวกำลังดูอยู่ And number seven they are eating พวกเขาใช่ไหม they are พวกเขากำลังกิน และ the eight นะ um, Harry is sitting Harry กำลังนั่งอยู่นะคะอ่ะอันเนี้ยก็เสร็จแล้วแบบฝึกหัด อันเนี้ยเราเรียกว่าเป็นประโยคบอกเล่าหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า affirmative sentence นะคะ ก็คือว่า verb to be บวก ing นั่นเองนะคะ ทีเนี้ยก็จะมีแบบฝึกหัดในลิงก์ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้นักเรียนทำนะคะ เป็น Google Form นักเรียนก็เข้าไปกรอกชื่อ name surname นะคะ แล้วก็ class แล้วก็ติ๊กเข้ามา สิบ ข้อ ครูจะเช็คชื่อจากนั้นนะว่าใครทำเข้ามาบ้างนะคะ ไม่ยากไม่ยากนะคะ ก็จริงๆวันนี้ก็มีแค่นี้เป็นเรื่อง present con เห็นไหมจบแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นแบบประโยคคำถามประโยคปฏิเสธ จริงๆ หลายๆคนทำได้แหละนะคะนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราแค่นี้ก่อนนะคะ Oh my god ครู cancel อ่ะเอาออกยังไงคะอ่ะมา โอเค stop video โอเค stop share อ่า stop video แล้วนะ end.